ฝาบน
ฝาบน พี่ครับพี่ เปลี่ยนมาใช้ Essence Magic Wash ดีกว่า เพราะซักง่าย ใช้ได้ทั้งเครื่องฝาหน้าและฝาบน
Essence.
เติมลงไปในสิ่งใดก็ตามคือเคล็ดลับความอร่อยถูกใจ ความสุขที่ฟ้าไทยเติมเต็มให้รสชาติของอาหาร เติมแล้วอร่อยถูกใจ ทั้งผัดทอดต้มหมักยำ ชิมแล้วจะต้องติดใจ ฟ้าไทยอร่อยแน่นอน ฟ้าไทย เติมความสุขทุกความอร่อย